ขอโยนิดนึง วันนี้ สิริกอ
ทางเทศบาลวาริชเขาได้ทำหนังสือยกเลิกสัญญาจ้างผมไป <coughs> แล้วก็ ทำเรื่อง ยกเลิกไปที่บริษัทแล้วก็ทางให้เขามีหนังสือตอบว่าให้ผมอุทธรณ์คำสั่งภายในสิบห้าวัน ทีนี้ผมก็ทำเรื่อง <coughs> มามาที่เทศบาลวาริชในกรอบสิบห้าวันแล้วก็ให้เหตุผลต่างๆว่า ทำไมที่ผมเข้าไม่เข้าปฏิบัติงาน เสร็จแล้ว พอมาวันนี้ ไอ้หนังในกรอบหนังสือนี่ อยู่ในกรอบสิบห้าวันแต่เขายังไม่ตอบอุทธรณ์ผมแต่พอมาวันนี้มันเขาทำการประมูลจ้างซึ่งเป็นการ เร่งรีบเกินไปนะครับ
เลยเกิดข้อสงสัย
เลยเกิดข้อสงสัยในในใน ไอ้ทำไมเขาถึงเร่งรีบ อย่างนี้ ต้องตอบอุทธรณ์ผมว่า ด้วยเหตุผลอะไร หลักสำคัญก็คือทางบริษัทเราเสียหายด้วยเหตุผลว่า ทางเทศบาลวาริชก็จะทำหนังสือแจ้งเวียนห้างเรา ซึ่งห้างเราก็สะสม
แล้วแล้วกำลังภายในได้มีไหนแนะนำ
ชื่อเสียงและ การทำงานมาหลายสิบปีนะครับกว่าจะมีผลงานซึ่งงานตัวนี้
เรื่องกำลังภายในด้วย
เราก็จะทำการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาที่เราไล่เรียงที่มันเกิดปัญหาเรื่องของการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ครับมีเวลาอีกสองเดือนแต่ก็ถ้าเขาตอบหนังสืออุทธรณ์เรามาแล้วว่า เราทำต่อได้หรือหารือไปจังหวัดก่อนภายในสองอาทิตย์แล้วการทำงานจริงๆแล้วเหลืออีกเหลือเวลาที่ส่งงบกลับสามสิบกันยายนนี่ก็เหลือเวลาอีกสองเดือนคงทันเวลาแน่นอนครับ
ตอนนี้การที่คือของคอ
เหลืออีกประมาณ
และนี้
พันพันตัน
ไปเพราะว่าผมไม่ทันเวลาอ่า คือห่วงเวลาที่เราต้องกระโดดอุทธรณ์ได้ไหม
อุทธรณ์ค่าใช้จ่าย
อ่า
เราไม่รู้ข้อกฎหมาย
คือรู้ชื่อเสียงด้วยนะครับนอกจากก็ ที่ ห่วงว่าครั้งนี้สตงเข้ามาปปชเข้ามาอีกมาซึ่งถ้าเราไม่ทำตามระเบียบ อันนี้ครับ
ท่าน ท่านผู้ชมเด่น
นี่เสาไฟอยู่ช่วงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มาดูหน้างานที่อำเภอวาริชภูมิครับ เสาไฟทางเทศบาลวาริชยัง ย้ายออกให้ไม่ได้นะครับ ทางผู้รับจ้างจำเป็นต้องทำหนังสือ แจ้งเข้าไปเพื่อเร่งรัด งานวาริชภูมินะครับ ฝั่งขวากำลังเกตบุตรอัด ฝั่งซ้ายรอเสาไฟมาย้าย เกตบุตรอัดเตรียมมาทำชันทางนะครับ
หมดเวลาหกเนี่ย ไปไปจนสุดครับ
ไปดิ ยายเดินอยู่ ปากไม่เหม็นมั้ง
ไม่ไม่
หนึ่ง สาม สาม โอ้ไม่ฆ่าไม่ คุณคุณพูดแค่นี้ฆ่าเลย ถูกไหม ผมทุบไปฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ทำไม่ได้เนื่องจากที่ติดเสาไฟฟ้าต้องขยายไป ผมโทษ
ระวังเลย
หมดเวลาหกเนี่ย ไปไปจนสุดครับ
ไปดิ ยายเดินอยู่ ปากไม่เหม็นมั้ง
ไม่ไม่ มันมีน้ำตาลไม่เกี่ยว มันรู้
หนึ่ง สาม สาม โอ้ไม่ฆ่าไม่
แล้วมันเกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายสามารถที่จะใช้วาจาเป็นเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะมีลายลักษณ์อักษรพอที่จะพูดเรียกเข้ามาพูดคุยกันไหม
เอ่อคุยบ่อย คุยคุยคุยบ่อยนะครับทั้งอ่า อ่าผ่านคือเขาเรียกว่าพักพ่วงกันแล้วก็มีหนังสือ นะครับมีหนังสือเอาออกไปด้วยคือ ได้พูดคุยกันข้างนอกด้วย นะครับ
อ่า
คือก็ พยายามอารมณ์อร่วยกันมาโดยโดยตลอด
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็ต้องรักษาผมถามว่าอ่ะ ผมเนี่ยทางปลัดทางคลังทางช่างเนี่ยก็
ค่ะ
ทำ ตามระเบียบถ้าผมไม่ทำ ไม่ งดค่าปรับค่าปรับนะสตงปปชบอกว่านี่ ละเว้นแล้ว ผมไม่มีทางไปเลยนะครับผมไม่มีทางไปจริงๆ ทุกๆคน แต่ถ้าผมทำไปแล้ว เอ่อทางผู้รับจ้าง ใช้สิทธิ์เพื่อที่จะไปฟ้องร้อง กับหน่วยงานผม นะครับในความเสียหายที่เกิดขึ้น ตัวนี้ มันก็ต้องเป็นไปตามครรลองของมันตัวนี้
ค่ะ
นะครับนี่ผมผมเป็นห่วงว่า
ค่ะ
ผม ปลัด ช่างผอ.คลังถ้าไม่ทำย้ำอีกครั้งสตงปปช เข้ามาหาว่าผมละเว้นเนี่ย ผมก็ไปไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
ทีนี้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถามอีกนิดนึงอันนี้ทางผู้รับจ้างบอกว่าถ้าเกิดเนี้ยถ้าไปดิสเครดิตโดยการที่ เฟดเขาทิ้งเลยแล้วเขาจะทำมาหากินไม่ได้เนี่ยท่านมีไหม มีนโยบายไหม
เออผมไม่ เอ่อตัวนี้มันเป็นเรื่องระเบียบออกมา
อ่า
มันมันเป็นเรื่องระเบียบไม่ไม่ใช่ว่าความคิดส่วนตัวนะครับ
อ่าอ่า
เอ่อทางทั้งปลัดทางคลังก็ก็เป็นเอ่อผู้ระเบียบว่าถ้ามาถึงขั้นตอนนี้จะต้องเป็นขั้นตอนไหนซึ่งรายละเอียดต่างๆต้องให้ทางฝ่ายผู้ดูระเบียบคือปลัดแล้วก็คลังเป็นคน
ค่ะ
ชี้แจงนะครับนะครับตัวนี้อ่า
อ่าค่ะ และท่าน
คือคือรับรับรองว่าไม่มีการกลั่นแกล้งกันมาตลอดถามได้นะครับ
อ่าอ่าทางทางผู้จัดการคุณปัญญาแสงโยธา
ก็ก็ประมาณว่าเอ่อ อาจจะเป็นไล่เรียงเรื่องวันเวลา
อ่า
ระหว่างหน่วยงานกับผู้รับจ้างมันมันไม่ไม่ตรงกันผมก็อาจจะใช้สิทธิ์ในการ
อ่า
ฟ้องศาลปกครองตามสิทธิ์ตามที่ท่านนายกได้แจ้งไว้นะครับ
อ่า
ประมาณนั้น
แล้วเดี๋ยวเรื่องห่วงเวลาเนี่ยมันติดขัดอย่างไร
ห่วงเวลาทางทางหน่วยงานคิดแบบนึงเราคิดอีกแบบนึงอย่างเงี้ยครับครับ
อ้าว แล้วมันก็เลย
มันไม่ตรงกัน
จูนไม่เข้ากันอ่าจูน
ถ้าผมมาทำเฟสสองค่าปรับมันก็หมดเลยห้ามันสี่ล้านเก้าที่มีเงินอยู่ผมก็เข้าทำงานไม่ได้ เพราะการไล่ระยะเวลาช่วงไอ้ ย้ายเสาไฟฟ้ามันมันไล่ไม่ตรงกัน ครับ
แล้วมีการ ขอ
แต่แต่ก็มีหนังสือตอบโต้กันกับท่านนายกตลอดครับ
อ่า แล้วตอนนี้ปัญหาเกิดจากอะไรตอนนี้กำลังที่จะมาคุยกันไม่ใช่เพราะว่ายังไงก็เรียกสื่อมวลชนเข้ามาเชิญมาแล้ว
ก็ก็ก็คือ ท่านนายกก็แจ้งแล้วว่าให้ผมใช้สิทธิ์ตามกฎหมายก็คือฟ้องศาลปกครอง
อ่า
นะครับผมก็ ก็ ไอ้สิทธิ์ที่ผมมีก็ต้องเป็นประมาณนี้ครับ
วันนี้จะด้วยวาจาก่อนไหมก่อนหรือว่ามันไม่ถึงอ่ามันเลยห่วงเวลาแล้ว
ครับ มัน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 ประมูลแล้วครับวันนี้มันมีการประมูลที่จะเปลี่ยนผู้รับจ้างแล้วผมก็ต้องใช้สิทธิ์เรื่องฟ้องศาลปกครองนะครับ
จากการเสียหายต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิด
ใช่ เขา ความเสียหายก็ตามขั้นตอนที่ปลัด เพราะว่าเขาได้ยกเลิกสัญญาแล้วก็เขาจะมีหนังสือแจ้งทางผมไปแล้ว
ยังไม่ได้มีหนังสือยกเลิกแต่ว่ามีการว่าจ้างไปคนนั้น
แต่เรื่องอุทธรณ์อุทธรณ์ที่ยังไม่ตอบอุทธรณ์ที่นายกว่า เร่งรัดการจัดซื้อจัดจ้างเพราะเขายังไม่ได้ตอบอุทธรณ์ผมตอนผมอุทธรณ์มาแล้วนะครับ
อ่า อ่า
ครับ
ทำทำทำไมถึงเร่งรัด
เอ่อต้องถามท่านนายก
เออ
เออ
อันนี้
เร่งเร่งรัดคืออย่างที่ผม ชี้แจงให้ให้ให้ทราบนะครับว่า เราจะต้องเบิกจ่ายเงิน ภายในสิ้นกันยา นะครับ แล้ว เราทำหนังสือออกไปทางทางหน่วยงานทำหนังสือออกไปก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้รับจ้างคือไม่เข้างานเลย นะ
อ่าถามนิดนึง
ครับ
จริงไหม
ตอนนี้ต่อหน้าเลยคุณเข้า
มัน มันมันระหว่างผมกับช่างทางทีมช่างเนี่ย ก็แมทกันอยู่ตลอดไอ้การไฟฟ้าเรื่องไฟฟ้านี่เป็นสำคัญมากตั้งแต่ทำสัญญามามีห่วงหนึ่งที่เขา
อ่า
ทิ้งระยะเวลา ไม่มาทำให้ผมผมก็ลงมือคือปกติถ้าเป็นงานทั่วไปที่ไม่มีเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าเนี่ย
อุปสรรค
ผมก็ลงงานไปได้เลยแต่ตัวนี้มันมีเสาไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องเราไปถามไฟฟ้าก็ทำไมไม่มาทำให้ผมเขาก็ตอบบอกว่าไอ้การการที่จะเข้ามาทำเลยตามใจชอบของผู้รับจ้างไม่ได้เพราะเขามีคิวของเขาเพราะการไฟฟ้างานเขาเยอะ
อ่า
เราทิ้งระยะเวลาทำให้ผมสะดุดมาตลอดนะครับ
เสาไฟฟ้ากี่ต้น
ในในระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนี่มีเสาเสาไฟฟ้าอยู่ระยะ สี่สิบ เมตรเป็นช่วงครับเยอะมาก ครับ
แล้วระยะทางที่ในการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมด
พัน
หนึ่ง
พันห้าร้อย เมตรครับ
พันห้าร้อยเมตรหนึ่งกิโลครึ่ง
ขยายผิว ครับซึ่งซึ่งงานมันก็นิดเดียวเองแต่ว่ามันมาติดเรื่องเสาไฟก็เลยทำให้ระหว่างเทศบาลกับผู้รับจ้างก็ยื้อกันไปยื้อกันมา
แต่ว่า เอา